تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام، يا ربي أعدها كل الأعوام. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم.
สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ตะกอบบะลัลลอมินนาวะมินกุมค่ะ ขออัลเลาะห์ตอบแทนการงานกับผู้ครองทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาร่วมเฉลิมฉลองวันอิดิ้ลอัฎฮากันนะคะ การเฉลิมฉลองอิดิ้ลอัฎฮานะคะ เป็นการสิ้นสุดของคนที่ไปทำฮัจญ์นะคะ เป็นวันสุดท้ายของคนที่ไปทำฮัจญ์ เมื่อเสร็จสิ้นการทำฮัจญ์เขาก็จะมีการเฉลิมฉลองกันเราซึ่งเป็นมุสลิมนะคะ และก็มุสลิมทั่วโลกนะคะ ก็ได้ร่วมเฉลิมฉลองกับเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในเหตุการณ์วัน อิดิ้ลอัฎฮานั้นนะคะ มีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งก็คือการเชือดกุรบานที่เด็กๆเคยเห็นใช่ไหมคะ ในการเชือดกุรบานนั้นเรา ทำเพื่อเป็นการรำลึกถึงท่านนบีอิบรอฮีมกับท่านนบีอิสมาอีลนะคะ นบีอิสมาอีลเนี่ยรักนบีอิสมาอีลมาก สองคนนี้เขาเป็นอะไรกัน เขาเป็นพ่อลูกกันนะคะ อันนี้นบีอิสมาอีลเป็นพ่อ เอออิสอ่านบีอิบรอฮีมเป็นพ่อ แล้วก็นบีอิสมาอีลเนี่ยเป็นลูกนะคะ อ่าสองคนนี้นะคะ เป็นพ่อลูกที่เขารักกันมากเลยนะคะ แล้วก็มีความศรัทธากับพระองค์อัลลอฮ์ด้วยนะคะ ดังนั้นพระองค์อัลลอฮ์เห็นถึงความรักของพ่อที่มีต่อลูกเนี่ยรักมากเลยเลย อัลลอฮ์ก็เลยมี คำสั่งมาลองลองนะคะ อัลลอฮ์ลองใจ ลองใจ ลองทดสอบว่าอิบรอฮีมที่เป็นพ่อเนี่ยรักลูกขนาดเนี้ยจะทำตามคำสั่งของพระองค์อัลลอฮ์ได้ไหมนะคะ ก็เลยให้อิบรอฮีมพาอิสมาอีลเนี่ยไปเชือด ไปทำกุรบานอ่าก็คือไปเชือดดูซิจะทำได้ไหมนะคะ ปรากฏว่านบีอิบรอฮีมเนี่ยค่ะ ไปจริงๆค่ะ พ่อเนี่ยพาลูกไปไปทำอะไรไปเชือด พาไปเชือดค่ะ ระหว่างไปเชือดก็มีชัยตอนมาหลอกมาล่อนะคะหลอกล่อลูกว่าอุ้ยอย่าไปเลยพ่อพาไปตายแต่นบีก็ เอาหินขว้างไปปาไปไม่ให้ชัยตอนมาเห็นไหมคะตอนนั้นยังเด็กอยู่เลยนะอิสมาอีลยังเด็กอยู่เลยเห็นไหมคะเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งมากเลยถึงจะมีชัยตอนมาหลอกมาล่อว่าไม่ให้ไปแต่ท่านรักพ่อมากพ่อรักอัลลอฮ์มากนะคะก็เลย ทำตามคำสั่งของพ่อทำตามคำสั่งของพระองค์อัลลอฮ์นะคะไปไป นะคะชัยตอนจะมาหลอกมาล่อไม่ได้นะคะโอ้โหแสดงว่าทั้งพ่อทั้งลูกนี่ศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮ์มากเลยรักอัลลอฮ์มาก ภักดีกับพระองค์อัลลอฮ์มากเลยนะคะ ดังนั้นพอกำลังจะ เชือดใช่ไหมคะพ่อกำลังจะเชือดลูกละ โอ้อัลลอฮ์เห็นถึงความรัก แล้วก็ความศรัทธาที่มีกับพระองค์อัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็เลยเมตตาค่ะเห็นไหมคะใครที่มีความรักความภักดีความศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮ์ใช่ไหมคะอัลลอฮ์ก็เมตตาอัลลอฮ์ก็ส่งมาลาอิกะฮ์นะคะให้มาลาอิกะฮ์นั้นเอาวัวลงมามาแทนนะคะไม่ให้เชือดลูกนะคะไม่ให้เชือดลูกเพราะว่าเป็นการลองใจเฉยๆนะคะลองใจทดสอบนะคะว่าจะรักอัลลอฮ์ไหมปรากฏว่ารักจริงๆค่ะรักมากด้วยยอมสละได้แม้แต่ลูกของตัวเองเห็นไหมคะส่วนลูกก็รักพ่อมากรักอัลลอฮ์มากยอมแม้ชีวิตของตัวเองก็ยอมนะคะเห็นไหมอัลลอฮ์ก็เลยเมตตาไม่ต้องเชือดแล้วไม่ต้องเชือดลูกแล้วเอาวัวไปเชือดแทนเห็นไหมคะ ดังนั้นนะคะก็เลย ทุกวันอิดิ้ลอัฎฮาทุกๆอิดิ้ลอัฎฮาก็เลยมีการเชือดกุรบานต่อๆกันมานะคะเพื่อเป็นการรำลึกของถึงท่านนบีทั้งสองท่านนี่เองนะคะค่ะเพราะฉะนั้นเรานะคะเด็กมุสลิมนะคะเราก็ต้องเป็นไงคะ รักอัลลอฮ์นะคะศรัทธากับพระองค์อัลลอฮ์มากๆนะคะอัลลอฮ์ก็จะเมตตาเรานะ ในเมื่อเขาเฉลิมฉลองกันวันอีดเราก็เฉลิมฉลองด้วยแต่ปีนี้เราไป มัสยิดได้ไหมคะ ไปไม่ได้นะคะเนื่องจากอะไร เนื่องจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเฉลิมฉลองอยู่บ้านสิคะไม่ต้องไปไหนตกแต่งบ้านของเราให้สวยเลยค่ะทำเหมือนมัสยิดเลยทำเป็นมุม เอ่อเขียนตกแต่งใส่ลูกโป่งเอาคุณพ่อคุณแม่นะทำเก่งอยู่แล้วคุณครูรู้นะคะเราไม่ได้ไปไหนเราต้องทำบ้านเราให้สวยและแต่งตัวให้สวยใส่เสื้อผ้าใหม่ๆใช่ไหมคะใส่เสื้อผ้าใหม่ๆใส่เสื้อผ้าสวยๆถ่ายรูปมาค่ะถ่ายรูปนะคะแล้วก็ ตกแต่งภาพให้สวยงามทำในแอปโทรศัพท์เนี่ยค่ะทำเป็นวิดีโอก็ได้นะคะหรือทำเป็นภาพภาพหนึ่งตกแต่งมาให้สวยงามเป็นภาพครอบครัวนะคะสัปดาห์นี้ครอบครัวสุขสันต์วันอิดิ้ลอัฎฮานะคะเอาให้สุดๆไปเลยนะคะให้สวยๆเลยนะคะหรือถ้าใครไม่ทำในแอปนะคะก็เดี๋ยวคุณครูจะแปะลิงก์ครูฟาริดาไว้ให้นะคะใครจะทำเหมือนครูฟาริดาก็ได้นะคะก็แล้วแต่นะคะเลือกทำนะคะเอาให้สวยๆแล้วก็ส่งมาใน ในไลน์นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเออใครทำยังไงบ้างนะคะใครทำได้สวยงามใครเฉลิมฉลองแบบสุดๆไปเลยนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวก่อนจากไปนะก่อนที่เราจะไปเราให้เราอ่าน ดูอาเวลาสลามกันวันอีดนะคะ พูดว่าไงคะ ตะกอบปะละลอมินนาวะมินกุม อ่าเวลาเราสลามกุปะมะนะคะกอดท่านด้วยหอมท่านด้วยแล้วก็บอกว่า ตะกอบบะละลอมินนาวะมินกุมนะคะให้เราเมตตาให้ตอบรับการงานทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะค่ะวันนี้นะคะ เอาไว้แค่นี้นะคะเด็กๆอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะสุขสันต์วันอิดิ้ลอัฎฮานะคะ
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام، يا ربي أعدها كل الأعوام. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
كل عام وأنتم بخير وعساكم من عواده.